สวัสดีครับแม่คิดครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ มาติดตามแนวทางความฝันของแม่คิดในงวดของวันที่ 1 กันยายน 67 ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็อยู่กับแม่คิดที่สวนยางเนาะแม่เนาะครับ
จ้ะ
ก็คือตัวของคุณแม่ก็อยู่ที่กระท่อมสวนยางครับ ก็คือมากรีดยางรับจ้างอยู่ที่นี่เนาะ
จ้ะ
ครับ อยู่ที่นี่หลายปีแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ
5 ปีนี่
อ๋ออยู่นี่5 ปีแล้วครับยางนี่คือเฮากรีดได้จักปีครับแม่จริงๆแล้วยาง
จ้ะ ยางโอ้ยมันก็กรีดได้ตลอดชีวิตตินอกจากเฮาอยู่กับสวนเพิ่นนะกันเฮาบ่อยากออกจากนี้ก็กรีดอยู่นี่ตลอดน่ะ
ครับอ๋อก็คือเห็นเพิ่นบอกว่ายางนี่มันมีอายุของมันแม่นบ่แม่
จ้ะ
อายุของยาง
จ้ะมันอายุหลายอยู่ นอกจากคนสิตายนี่จากสวนยาง
ประมาณเกือบ30 ปีแล้วเนาะ
พุ่นแล้ว
ครับอ๋อ
30 40พุ่นละ
ครับ
กันยังว่ากันนอกจากก็ก้อนมากี่ตายนี่จากสวนยาง
โอเคครับคุณแม่ครับมื้อนี้ผมมาหาคุณแม่คิดเนาะ
จ้ะ
มาถามความฝันคุณแม่บอกว่าคุณแม่ฝันแล้วเนาะครับคุณแม่ฝันตั้งแต่มื้อใดนะครับ
จ้ะ ได้3คืนละค่ะ3คืน3มื้อเมื่อคืนนี่แหละ
ตั้งแต่เลขออกแม่นบ่ครับแม่
แม่น
อ๋อตั้งแต่ต่องวด
ต่องวด
อ๋อผ่านมาได้3มื้อแล้ว
จ้ะ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้แม่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังเนาะครับ
จ้ะ
ครับแม่คิดฝันว่าจังไดนะครับแม่
แม่ฝันว่าไปวัดปู่สวงบัดนี้ปู่สวงเราพาไปเฮ็ดบุญ
ครับ
แต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดบุญวัดปู่สวงเด้แต่ว่าเราพาไปเฮ็ดทางอื่นบัดนี้แม่ก็เลยไปนำเพิ่นไปนำเพิ่นเพิ่นก็ว่าอันไปฮอดวัดแล้วว่าไปอันจุดธูปเด้อโยมแล้วว่าเราบอกภาษาเขมรนะจุดธูปเด้อโยม แม่ก็สิเว้าเขมรก็เว้าบ่ถนัดปานใด
ครับ
เพิ่นก็บอกให้จุดธูปเด้อโยมจุดอัน26ดอกเด้อแล้วว่า
ครับ
ก็เลยไปจุดแล้วก็ไปอันว่าเราไปปักให้ไปปักจูในอันกระถางดอกไม้เด้อแล้วว่าไปปักในกระถางดอกไม้นั่นแม่ก็เลยว่าไปปักลงแล้วธูป16ดอกปักลงก็เลยส่องเบิ่งในกระถางดอกไม้ก็เลยเห็นล้อเก้าล้อห้าเห็นล้อห้าอยู่ในหันเอ้าเห็นว่าเลขล้อห้าอันเหรียญล้อห้าเนี่ยมันเป็นคือมีเลขเก้าคือมีเลขศูนย์แม่เลยว่าจั่งซี้แม่ก็เลยบ่ปากก็เลยว่ามาหาหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงแล้วก็ว่า ไปหยิบเอาดอกอันนี้เด้อแล้ววะเอาพวงมาลัยเด้อแล้ววะเอาหยิบมาแล้วแล้วก็ว่าให้ไปแขวนคอให้ไก่แล้ววะ แขวนคอให้ไก่ เอาปู่คือให้ไปแขวนคอให้ไก่บ่ให้ไปแขวนอัน บอกอัน รูปปั้นอยู่หันบ่เขาว่าบ่ต้องดอกละว่าของปูละว่า ของปูละว่า แล้วก็เลยให้ไปแขวนในหัน แต่ว่าพวงมาลัยตัวนั้น เราให้ไปเอาพวงมาลัยตัวใดมันมีเลข993เด้อเราว่า ให้ไปเอานั่นตัวใดมันมีเขาสิขายเยอะเขาสิเขียนไว้ในหันมันมีราคา93เราว่าให้ไปเอาในหันแหละเราว่า ไปเอาตัวนั้นล่ะอย่าไปเอาตัวอื่นเราว่า
ครับ
ป่านนี้แม่ก็เลยไปหยิบมามันก็มาแขวนข้อขึ้นเราบอกนะ มาแขวนข้อให้ไก่ ป่านนี้หลวงพ่อสิไปทางใดอีกเธอจะพา แล้วก็ว่าพูนไปทางพุ่นก่อนแล้วว่าไปเบิ่งทางลงตอกลงท่านเขาก่อนเราเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดหยัง ป่านนี้ไปหลายๆแม่ก็ไปบ่ไปเนาะแม่ก็เมื่อยแม่ก็บ่เลยบ่ไป ป่านนี้ก็เลยลบมา หลวงพ่อแล้วว่าไปเมื่อแล้วว่า พอท่านได้เมื่อซ้ำเวลามันตื่นก่อนก็เลยหูเมื่อขึ้น พอท่านได้ขึ้นรถซ้ำ
ครับ
ก็เลยเมื่อหูเมื่อก็เลยบ่ได้หัดขึ้นรถ หูเมื่อขึ้นก่อน มันก็ฝันกันบ่ยาวเนาะมันก็ฝันแจ้งน่ะมันก็บ่ยาวทันใดดอก แม่น่ะ ฝันได้ท่านหนึ่ง
อืม
ก็เลขกับเพิ่นก็ขึ้นให้ซ้ำนี่แหละได้ล่อหารก็590ก็ดันก็ ตันตักบาตรก็125มันพาไปตักบาตร125
เมื่อกี้แม่ลืมเว้าบ่ครับ
ลืมบอกว่าหลวงพ่อให้ไปตักบาตร <laughs> ตักบาตรบาตรน้อยๆนั่นไหมเขาเอิ้นบาตรอีหยังเขาเอิ้นบาตรอีหยังบาตรน้อยนั่นน่ะได้น้อย
ครับ เกินบาทนั่นแหละครับแม่
ตัวนั้นล่ะไปตักบาตรตัวนั้นล่ะ
อ๋อ
แล้วก็พาขึ้นรถ แล้วมันเลยว่าท่านได้ขึ้นรถดอกมันตื่นก่อน
ครับ
เลยก็มีท่าน น้อย
ครับ
ไปกับหลวงพ่อกับเมื่อยไปกับหลวงพ่อ หูเมื่อขึ้นมาแม่ยังเมื่อยเลย
อื
<laughs> เมื่อยก็ไปกับหลวงพ่อ
ม ครับ คือแม่คิดนะครับท่านผู้ชมครับคุณแม่เพิ่นฝันไว้จังซี่ครับคือคุณแม่บอกให้ผมฟังที่แรกเนาะแต่เมื่อกี้คุณแม่ลืมขาด
ลืมอัน ทานหนึ่ง อันตัวว่าฝันว่าไปตักบาตร
ครับ
ลืมตัวนี้
อืม
ลืมบอกตัวนี้ก็บ่ลืมดอก มันคือบ่พอใจมันไปทางอื่น <laughs> มื้อนี้
ครับ เดี๋ยวผมเรียบเรียงให้FC ฟังเนาะแม่เนาะครับครับท่านผู้ชมครับก็คือคุณแม่คิดนะครับฝัน
จ้ะ
ที่แรกนะครับฝันว่าหลวงปู่สวงครับพาไปทำบุญครับที่ไหนสักแห่งเนี่ยแหละครับแต่ไม่ใช่วัดไผ่พัฒนาครับไม่ใช่วัดของหลวงปู่สวงเนาะ
บ่
ครับ คราวนี้ไปที่วัดครับ หลวงปู่สวงบอกให้คุณแม่คิดนะครับ นำธูปไปจุดนะ26 ดอก
จ้ะ
ครับ แล้วหลังจากที่คุณแม่คิดเอาธูปไปจุดเนาะ
จ้ะ
ครับ ก็เห็นเหรียญร.5ครับสมเด็จเหรียญของสมเด็จพ่อร.5เนาะ
จ้ะ
ครับแต่คราวนี้ที่เหรียญนะมีเลขอะไรนะแม่
เลข 5
เลข5เลข9เลข0ที่คุณแม่บอกเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เลข5เลข9เลข0ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่คุณแม่เห็นเลขปุ๊บ ก็จำไว้แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แล้วหลวงปู่ก็บอกว่าให้ไปเอาพวงมาลัย
จ้ะ
มาแขวนคอให้กับไก่
จ้ะ
ครับ แล้วให้เอาพวงมาลัยที่มีเลข
93
93ครับคุณแม่ก็เลยไปเอาพวงมาลัยที่มีเลข93ครับมาคล้องให้กับไก่เนาะแม่เนาะครับ
จ้ะ
ก็หลังจากนั้น คุณแม่ก็ ไปทำบุญต่อครับคือหลวงปู่พาไปใส่บาตรแต่บาตรนะมีทั้งหมด125เป็นบาตรเล็กๆขนาดไหนนะครับแม่
จ้ะ จ้ะ ขนาดซ้ำถ้วยเฮานี่ล่ะซ้ำถ้วยนั่นน่ะ
ครับ มีทั้งเบิดนี่125 บาทครับท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นคุณแม่ก็
แม่น
กลับเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
หลวงปู่กับพากลับครับท่านผู้ชมครับจะมีซ้ำนี่เนาะ
จ้ะ
ครับอันนี้คือตัวเลขทั้งเบิดเนาะครับแม่ที่คุณแม่ให้ผมเขียนที่แรกเนาะ
จ้ะ
ครับ นี่ครับตัวเลขแนวทางของคุณแม่คิดครับก็จะมี590ระหว่าง560ครับเลข9กับเลข6สำคัญเลยนะครับท่านผู้ชมหลายงวดแล้วครับที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชมครับ ครับแล้วก็125ครับแล้วก็93กับ26สลับ93ก็ให้ระวัง63ไว้ด้วยครับสลับ26ก็ให้ระวัง29ไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แนวทางความฝัน คลิป ต่องวดของแม่คิดในงวดของวันที่1กันยายน67นี้ครับท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่เล่ามาก็เป็นเพียงความฝันของคุณแม่เองเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมถ้าชอบค่อยนำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับโชคดีแล้วก็
จ้ะ
ถูก
ถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ลอตเตอรี่ถูกรางวัล ใหญ่ๆครับ ขอให้มีโชคทุกคนเนาะแม่เนาะครับแม่อวยพรให้
จ้ะ
FC เพิ่นนำเนี่ยครับ
ขอให้ FC ถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะให้ปังๆในจังหวัดนะคะ
ครับขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณครับ
จ้า